ถ้าเราต้องการให้เราแบบได้อีก 10 ปีคืนมา ตอนนี้เรา 36 แล้ว เราต้องการ 26
ถูกต้อง
ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ใช่ร่องนี้
ร่อง
ยาวมานี้ยังมีตรงนี้แล้วก็อันนี้อีก ตรงนี้เป็นส่วนที่ขาดที่เราจะเติม
ก็วันนี้มาทำเรเดียนนะครับ คือปัญหาของหน้าเราเนี่ยตอนนี้เรามีร่องน้ำหมากนะฮะซึ่งก็โอเคก็อายุปูนนี้แล้วนะครับ ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยทำ Sculptra ไป แต่ว่ามันจะช่วย ปูพรมพื้น แต่ว่าเรเดียนเนี่ยจะเป็นตัวพุ่งเป้านะฮะเช่นร่องน้ำหมากหรือว่าริ้วรอยที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุหน่อยนะครับ ก็จะช่วยได้แล้วเห็นผลทันทีเลยนะครับ คือจะดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องรอคือฉีดปั๊บเนี่ยมันก็น่าจะฟูขึ้นมาเลย แล้วก็จะอยู่ได้ทนด้วยครับ ชอบมากฮะชอบมากเพราะว่าเราเป็นเจ้าของหน้าเรารู้ว่าปัญหาของเราคือร่องแก้มแล้วก็รอย คือเราไม่อยากผ่าตัดเอาพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถช่วยเราได้นะครับ วันนี้รู้สึก happy มากก่อนปีใหม่ก็มีความสุขนะคิดว่าปีหน้าคงจะมีความสุขมากขึ้น เพราะว่าหน้าเยี่ยมมาก <laughs> ตอนนี้จาก 36 เหลือ 26 แล้วนะครับ
DERMASTER.